ล่าสุด FC แฟนคลับแห่ส่งกำลังใจกันรัวๆ สำหรับพี่รามิลต้นแก้วเกิดอิหยังขึ้น ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์ซึ้งถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ในวันที่พี่ล้มเหมือนหาโอกาสพลังใดๆไม่เจอ หนูกลับเป็นคนให้โอกาสพี่ อ่ะ แต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลังคือเก่าเหมือนเดิม ทักทาย FC แฟนคลับรอบดึกเฮียผาน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
กับบ่าวคำผานคนโกสุริโยบ้านท่า มีแต่โกไปหน้า ยังโกไปหน้าคือเก่า
ตี 4 โดยประมาณ อ้าว เป็นจังใดมาจังใดเพียงคำผาน ตื่นขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ เลื่อนไปเลื่อนมา เลื่อนมาเลื่อนไป ไปเห็นโพสต์หนึ่งของพี่รามิลต้นแก้ว มื้อวานมื้อก่อนได้มีโอกาสบอกคลิปฮอดเพิ่นอยู่ดอก หลังจากที่เพิ่นได้มีการออกมาเคลื่อนไหว บ่ว่าสิเป็นน้องอุ๋งอิ๋งเคลื่อนไหวถึงพี่รามิลต้นแก้ว พี่รามิลต้นแก้วก็ออกมาเคลื่อนไหวถึงน้องอุ๋งอิ๋ง เฮาจังได้ฮู้ที่มาที่ไปเกิดอะไรขึ้น แม่นบ่
ครับ
มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ พี่รามิลต้นแก้วออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่ง ข่อยว่าแล้วเฮียผาน ต้องเจอกับระบบอุ๋งอิ๋ง แม่นบ่ หลังจากที่มีการเคลื่อนไหว FC แฟนคลับก็ฮู้อยู่แล้วว่าสิเกิดอิหยังขึ้นหลังจากนี้แม่นบ่
ครับ
อ่ะ พี่รามิลต้นแก้วออกมาโพสต์ว่าจังซี่พี่น้อง ในมื้อที่ผมล้ม แทบยืนบ่ไหว หาโอกาสบ่เจอ เด็กน้อยคนนี้มาจากไสก่อน มาเฮ็ดให้ยอดไลค์ยอดแชร์ผมเพิ่มขึ้น พี่แค่เป็นคนเคยเติมเต็มโอกาสให้หนูแค่นี้เอง วันนี้ในวันที่พี่ล้มเหมือนหาโอกาสพลังใดๆไม่เจอ หนูกลับเป็นคนให้โอกาสพี่ ทุกอย่างมีเวลาของมันจริงๆนะ พร้อมกันนั้นเพิ่นได้มีการเปิดแชทนี่ล่ะ เป็นพูดคุยกันระหว่างน้องอุ๋งอิ๋งกับพี่รามิลต้นแก้ว หลายๆคนได้เบิ่งคลิปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนั้นพี่รามิลต้นแก้วนอกจากโพสต์แล้วเพิ่นได้มีการออกมาอัดคลิปถึงน้องอุ๋งอิ๋ง มันเป็นเหตุการณ์ที่จังไดล่ะ สิว่าบังเอิญบ่กับเหนือความคาดหมาย มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นภายในวันเดียวกัน พี่รามิลต้นแก้วเพิ่นตื่นขึ้นมาตอนเที่ยง แล้วเปิดโทรศัพท์เพื่อที่จะเคลียร์โทรศัพท์ เลื่อนมาเลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนมา ไปเห็นรูปที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเคยมาเฮ็ดงานกับเพิ่น แล้วก็พอดีในเวลาต่อมาน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้มีการแอดเข้าไปขอเป็นหมู่ จังได้มีการพูดคุยกันจังซี้แหม เพิ่นก็สิขนลุกอยู่ คือว่ามันบังเอิญเกินไปบ่ เพิ่นก็เห็นรูปนี้พอดี แล้วน้องก็แอดมาในเวลาต่อมาจังซี้แหม
ครับ
อ่ะ แต่ว่าสิเป็นจังใดก็ตามเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตอ่านแชทบางข้อความที่เพิ่นได้มีการเว้ากันเนาะพี่น้องเนาะ พี่รามิลต้นแก้วเพิ่นแชทไปหาน้องอุ๋งอิ๋งว่าจั่งซี้ ให้ตายเถอะ เปิดเจอพอดีตอนเที่ยง หนูแอดมาเฉย เพิ่นว่า ให้ตายเถอะ เป็นวันของหนูจนได้เนาะ ดีใจด้วยเด้อ ว่าซั่น น้องอุ๋งอิ๋งก็ว่า ขอบพระคุณจ้า หนูบ่ลืมอ้ายเด้อ ตอนหนูบ่ทันมีหยัง อ้ายคอยป้อนงานให้หนูตลอด มีเวลาเดี๋ยวหนูสิเอากระเช้าไปไหว้เด้อจ้า เพิ่นว่า รักษาเนื้อรักษาตัวเป็นที่รักของแฟนๆแบบนี้ตลอดไป พี่รามิลว่า หนูขอเป็นลูกศิษย์อีกคนแหน่เด้อจ้ะ ขอบพระคุณจ้ะ เพิ่นว่า น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงว่า บาดที่นี่เป็นจั่งใดมื้อนั้นเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับแอปฟ้าของพี่รามิลต้นแก้ว เฮาเข้าไปเบิ่งจำได้บ่ ผู้ติดตามเพิ่นเท่าใดพญาผาน
ข้อยจำบ่ได้เด้
37,000 พี่น้อง 37,000 ภายใน 1 วัน ตอนนี้พุ่งขึ้นมา แอดมินน้อยเข้าไปเบิ่งเกือบ 39,000 แล้ว สุดยอดอีหลี
ครับ
แล้วบ่แม่นเฉพาะผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ รวมถึงผลงานเพลงของเพิ่นนี่ล่ะพญาผาน หลากหลายผลงานเพลงที่เพิ่นเคยแต่งไว้ ยอดวิวเพิ่มขึ้น ล่าสุดเป็นจั่งใดเพิ่นว่าเพิ่มมาอีก 3 ล้านวิว อย่างงามเลยล่ะ 1,000 ล้านคงไม่ไกลเกินไป สำหรับผลงานของพี่รามิลต้นแก้วมีหลากหลายผลงานเพลงนำกันพญาผาน ถือว่าเป็น ถ้าเว้าชื่อออกมานี่หลายๆ คนต้อง โอ้ ฮู้จักเป็นอย่างแน่นอน
อ้าว
เจ้าสิอ่านบ่พญาผาน
บ่ เจ้าว่าเลย
แม่นบ่ ให้ข้อยว่าติพญาผาน โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวบ่เห็นหุง
เดี๋ยวบ่เห็นหุง เบาหวานพี่น้อง 335 ล้านวิว ภาวะแทรกซ้อน ของผู้ใดพญาผาน
ออย แสงสิน
ถูกต้อง 187 ล้านวิว พื้นที่ซับซ้อนของพี่จินตรากับน้องกระต่ายเนาะพี่น้องเนาะ 87 ล้านวิว ฮอยฮักปักใจของพี่จินตรา พูนลาภ 66 ล้านวิว บักหมาน้อย พี่รามิลกับออยนี่ล่ะ 17 ล้านวิว สตันท์ เมิดซัวกะอ้ายนี่ล่ะ พี่รามิลต้นแก้ว 7 ล้านวิว คิดฮอดสิบาปบ่ จินตรา พูนลาภ 11 ล้านวิว ฮักเป็นของคนอื่น จินตรา พูนลาภ 7 ล้านวิว ฟ้าวมีใหม่ จินตรา พูนลาภ 20 ล้านวิว บ่ต้องขอโทษ จินตรา พูนลาภ 2 ล้านวิว บอกกันแน่ตี้ ของพี่จินตรากับสาร สารสิน 4 ล้านวิว อ่อนแอกะแพ้ไป จินตรากับกระต่าย 3 ล้านวิว ต่อลมหายใจ ต้า กิตติพันธ์ ล้าน 7 วิว ผู้สาวขายน้ำ มัสซี่ สุนิสา 400,000 วิว เหล้าซอยชีวิต ออฟ ธนาธร ท็อปไลน์ 700,000 วิว จังบักสัง รามิลต้นแก้ว รวม 749 ล้านวิว เพิ่นว่า หาอีก 200 ล้านวิวจะถึง 1,000 ล้านวิว เอามาแต่ไสล่ะ สมองแฮงบ่ดีอยู่ เพิ่นว่า แค่นี้ก็ภูมิใจมากๆ แล้วครับ นักเขียนสมัครเล่นอย่างผม นานๆ จะลงมือเขียนที ฝากด้วยนะครับ เพลงงานเขียนปล่อยขายไปแล้ว 11 เพลง เพลงตัวเองวางแผนไว้ 8 เพลง มาลุ้นกันจะถึงไหม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แต่ว่าล่าสุดนี่เพิ่นออกมาเคลื่อนไหวเพิ่มมาอีก 3 ล้านวิว อย่างงามเลย เป็นจั่งใด สุดยอดอีหลี
เรียกว่านักประพันธ์
ค่ะ
ล้านวิว เอ้ย พันล้านวิวซะไปเนาะ ช่วงที่ว่ากันว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งนี่กำลังถ่ายทำหนังภาพยนตร์ที่เกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตของตัวเอง หอบฝันพี่น้อง
สตอรี่เรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋ง แม่น เพชรบ้านแพง หลายๆ คนที่เฮาคิดว่าอาจสิบ่ได้รู้จักกับน้องเนาะพี่น้องเนาะ เริ่มมีการจั่งใดล่ะ เคลื่อนไหว เฮาก็สิได้ฮู้อีกหลายๆ มุม หลายๆ แง่นั่นล่ะ กว่าที่จะมาเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงซุมื้อนี้ กว่าที่จะมาเป็นซุปตาร์ศิลปินขวัญใจมหาชน คือจั่งซุมื้อนี้นี่ น้องผ่านเรื่องราวอีหยังมาแน่ แม่นบ่ บางคนคือจั่งพี่รามิลต้นแก้วเพิ่นบอกว่าสตันเลยเด้ บ่คิดว่าน้องสิมีความกล้าขนาดนี้ กล้าที่จะขอ กล้าที่สิเว้าจั่งซี้แหม ไปนั่งต่อหน้าเพิ่น นั่งพับเพียบพนมมือไหว้ แต่งเพลงให้หนูจักเพลงแหน่ หาดังนำเพิ่นจั่งซี้แหม หามีชื่อมีเสียงคือเพิ่น มีผลงานเพลงเป็นของเจ้าของ เด็กน้อยธรรมดา 15 16 ปี สิกล้าบ่พ่อใหญ่ผาน
บ่แล้ว
แม่นบ่
นี่ล่ะคือว่าความจนมันน่ากลัวเด้บางเทื่อเนาะ แล้วก็น้องก็พยายามหาโอกาสตลอด
ค่ะ
จนว่าในที่สุดก็ประสบความสำเร็จนี่แหละ เรื่องนี้เผยให้เห็นหลายๆ อย่างพี่น้อง หนึ่งละความกล้า
ค่ะ
สองคือความสู้ สู้เพื่อหยัง สู้เพื่อปากท้องแล้วก็ครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ ก็สมว่าน้องเป็นตาได้ ได้จั่งได้แม่นบ่
ค่ะ
แล้วก็นี่ล่ะ สามก็คือความที่ไม่ลืมบุญคุณคน ถึงแม้ว่าอาจสิบุญคุณน้อยบุญคุณหลาย แต่ก็คือบุญคุณ
ค่ะ
แค่น้องทักไปหาอาจารย์รามิลต้นแก้ว ส่ำนี้ บอกไงว่ายอดวิว ยอดไลค์ ยอดแชร์ก็เพิ่มขึ้นถล่มทลาย เอ้า ก็ว่ากันไปซะตัว
นี่ล่ะ เข้าไปอ่านคอมเมนต์ FC แฟนคลับคอมเมนต์เข้าไปเป็นตาฮัก ตาฮัก เป็นตาอบอุ่นใจแทนสำหรับพี่รามิลต้นแก้วเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ฮักผู้ใด FC แฟนคลับก็ฮักนำไปหมดว่าซั่นเถาะพร้อมที่จะสนับสนุน
เนี่ย
พร้อมที่จะซัพพอร์ต เข้าไปอ่านแต่ละคอมเมนต์นี่ โอ้ เป็นตาฮักอีหลีพ่อใหญ่ผาน
ครับ
อ้าว อันนี้คือความเคลื่อนไหวล่าสุดของพี่รามิลต้นแก้วเนาะ ออกมาในมื้อที่จั่งใดล่ะ หาโอกาสหรือพลังใดๆ ไม่เจอจั่งซี้แหม แต่หนูกลับเป็นคนให้โอกาสพี่ แม่นบ่ล่ะ ชีวิตคนเฮามันบ่มีอีหยังแน่นอน พ่อใหญ่คำผาน
ครับ
แม่นบ่ วันหนึ่งเราขอโอกาส แต่อีกวันหนึ่ง เราอาจจะเป็นคนให้โอกาสเขาก็ได้จั่งซี้แหม สุดยอดอีหลี เอาจั่งซั้นเนาะพ่อใหญ่ผานเนาะ
ครับ
พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ